คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านนะครับผม เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะครับผม เพื่อจะไม่ได้พลาด เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม เป็นยังไงบ้างครับ เมื่อวานมี รัฐบาลไทยครับผม มีใครโชคดี มีใครติดตามอาจารย์เย่บ้างหรือเปล่าครับ สำหรับผู้ติดตามก็ ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผม สำหรับรัฐบาลไทยเมื่อวาน วันนี้ คลิปนี้ก็เป็นคลิปฮานอยนะครับ นอยรวม นอยปกติ นอย วี ไอ พี นะครับผม ก่อนอื่นเลยเราก็มาสรุปผลของเมื่อวานกัน สำหรับผลของเมื่อวานครับ วันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม แอดให้เด่นหนึ่งรองศูนย์ครับ สามตัวห้าหนึ่งสี่กับเก้าศูนย์ศูนย์ครับ สองตัวหนึ่งสี่หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์เก้าตัวกันเป็นห้าสี่นะครับผม ผลปรากฏว่าพิเศษออก หกแปดห้ากับสองสองครับ วันนี้หลุดครับผม ปกติครับผมห้าหกเจ็ดกับสองสี่อันนี้ก็หลุดครับ วันนี้หลุดหมดเลย ได้รัฐบาลไทยมาก็มาโดนนอยหลุดหมดเลยครับ วี ไอ พี ครับผมสามแปดสองกับสามหนึ่งอันนี้ได้แค่วิ่งรูดหนึ่งนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเลขมีเข้ามีหลุดครับผม อ่าสำหรับวันนี้ครับ สำหรับวันนี้นอยรวมนอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี นะครับผม ประจำวันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้ตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้เด่นหกครับผม เด่นหกรองเป็นเจ็ดนะครับ เด่นหกรองเจ็ดครับผม สามตัวเด่นสามตัวสี่หกสาม เด่นสามตัวสี่หกสามรองสามตัวเป็น เจ็ดเจ็ดสองครับผม ต่อไปเป็นสองตัวนะครับเราก็จะเอาสี่หกสามกับเจ็ดเจ็ดสองนะครับมาตัดเป็นสองตัวครับตัดหน้าตัดหลังเป็นสองตัวนะครับผมท่านไหนตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นหกครับเด่นสามตัวสี่หกสามตัดสองตัวได้หกสามครับผม หกสามกับหกสี่นะครับ หกสามหกสี่รองครับรองเจ็ดรองสามตัวเจ็ดเจ็ดสองครับผมตัดสองตัวได้เจ็ดสองครับกับเจ็ดเจ็ดนะครับผม เจ็ดสองกับเจ็ดเจ็ดนะครับตัวกันนะครับผมตัวกันจากชุดเด่นครับผม สี่สามตัวกันจากชุดรองไม่มีนะครับตัดตัดตัดหมดแล้ว ก็ย้ำอีกครั้งนะครับนอยรวมครับผมนอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี ครับ ประจำวันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม ตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้เด่นหกรองเจ็ดครับเด่นสามตัวหกสี่สามกับเจ็ดเจ็ดสองครับผม เด่นหกรองเจ็ดนะครับเด่นสามตัวสี่หกสามรองสามตัวเจ็ดเจ็ดสองครับผม เด่นสองตัวหกสามหกสี่รองสองตัวเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดครับตัวกันเป็นสี่สามครับผม เด่นสองตัวครับหกสามหกสี่รองสองตัวเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดนะครับตัวกันเป็นสี่สาม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วย สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งแล้วก็ชอบรูดนะครับเด่นหกรองเจ็ดครับผมเด่นหกรองเจ็ดก็นำไปใช้ได้เลย เป็นไงบ้างครับ มีตัวเลขตัวไหนที่ถูกอกถูกใจกันบ้างไหมครับผม ถูกอกถูกใจยังไงก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม สวัสดีครับ